ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับนิมิตไลฟ์สไตล์ครับวันนี้ก็จะพามาชมบอนสีหลังบ้านนะครับ คือมันยุบไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับคือตอนนี้คือผมเปลี่ยนดินนะครับคือใช้ดิน 50% แล้วก็ใช้แกบใช้ขุยมะพร้าว เดี๋ยวลองมาดูนะครับ รู้สึกว่าจะแข็งแรงกว่าเดิมนะครับคือเขาจะแตกหน่อแตกกิ่ง เก่งกว่าที่ผมใช้นะครับ ใบต่างๆครับจะพวกกาบมะพร้าว หินภูเขาไฟเพอร์ไลท์พวกนี้ครับที่ผมผสมกันครั้งก่อนครับ ใบก้ามปูเนี่ยครับผมปลูกแล้วมันยุบนะครับก็เลย เปลี่ยนใหม่ครับทั้งดินก็ยุบนะครับแล้วก็ต้นบอนสีก็ยุบไปแล้วรอบนะครับคือเหลือแต่หัวนะครับตอนนี้คือ ใช้ดินนะครับ 50% นะครับ ก็ตอนนี้ครับขึ้นใหม่สวยงามนะครับ แม้แต่ฮกหลงนะครับผมเคยใช้สูตรดินเทพๆอย่างที่เขาบอกกันใน YouTube อะครับแต่คงไม่ถูกกับบ้านเรานะครับ ก็เริ่มจะสวยแล้วครับ ตอนนั้นยุบนะครับใบไม่มีเลยนะครับตอนนั้นนะครับยุบมีแต่หัวนะครับตอนนี้คือใช้ดินใช้กาบมะพร้าว คือมันอยู่ที่สภาพแวดล้อมบ้านเราอะครับผมเคยเห็น ตอนนั้นผมเคยปลูกไว้หน้าบ้านครับดินแดงด้วยนะครับเป็นหินแดงด้วยนะครับเขาออกมาสีจัดจ้านนะครับผมก็เลยใช้วิธีเดิมคือไม่ต้องผสมตามสูตรเขานะครับคือใช้แบบบ้านๆพวกนี้ครับก็สวยนะเห็นไหมครับ จะเริ่มสวยเริ่มเป็นกอแล้วนะครับ ไอ้ที่เคยยุบแล้วก็แตกใบใหม่นะครับเห็นไหมครับยุบแล้วแตกใบใหม่ทั้งนั้นเลยครับ แต่เสียดายบอนเทพๆของผมนะครับจะพวกขุนทองอะไรพวกนั้นนะครับ ยุบไปหมดนะครับ อย่างดีนะครับชายชนยังอยู่นะครับ นี่คือขึ้นใหม่นะครับชายชนขึ้นใหม่เลยนะครับ คือเคยยุบไปทั้งหัวนะครับนี่คือยุบมาใหม่นะครับ แม้แต่บอนบ้านๆนะครับ พวกนี้ก็เริ่มแตกใบใหม่นะครับ เห็นเขาเรียกแตกหน่อเลยนะครับ แตกหน่อนะครับ เจ้ากรุงเดนมาร์กสาวน้อยปะแป้งพวกนี้ครับเริ่มแตกหน่อใหม่นะครับคราวนี้ผมก็จะดูใหม่นะครับว่าเขาจะยุบไหมครับเพราะว่า ดินเขายุบครับ ส่วนหน้าผมใช้กาบดินก็ไปก้ามปูครับจะเยอะไปหน่อยครับดินเขาเลยยุบนะครับเหลือนิดหน่อย หัวก็เลยแฟบครับบางทีก็ถึงกับเน่าไปเลยนะครับ สู้ดินแบบนี้ก็ไม่ได้ครับไม่เก็บกักน้ำนะครับดินพวกนี้ครับ ส่วนมากครับต้นไม้จะชอบดินเยอะนะครับเห็นไหมครับ บอนสีไม่จำเป็นต้องใช้สูตรเหมือนกันนะครับ บางที่เขาอาจจะใช้สูตรของเขาเขาอาจจะปลูกได้ดีนะครับเพราะเขา รู้วิธีนะครับในการลดน้ำสภาพแวดล้อมอากาศความชื้นพวกนี้ครับแต่ว่าไม่เหมาะสมกับบ้านเรานะครับบางทีก็ ทำให้บอนเรายุบนะครับผมเห็นสาเหตุหลายๆอย่างนะครับ ก็แถวบ้านนอกเราใช้ดินนะครับจะดีที่สุดนะครับ ดินคือดินทั่วไปนะครับแถวบ้านเราที่ใช้ในการเพาะปลูกครับผสมนะครับ ตอนนี้ต้นไม้ผมกำลังขึ้นนะครับ โดยเฉพาะฮกหลงครับวันนี้ครับก็มาดูจำพวกฮกหลง ก็ถือว่าสวยงามมากครับ นางไหมครับตัวเล็กๆครับก็ขึ้นนะครับ เกิดจากการผ่าหัวนะครับเขาก็เลยแดงหมดนะครับเดี๋ยวถ้าพวกนี้ครับก็จะเป็นต้นเล็กๆครับนางไหมครับ ต้นเล็กๆ อันนี้ก็จะมีพระนครนิดหน่อยนะครับสองต้นนะครับพระนคร ตรงนี้ก็จะเป็นพระนครนะครับตรงนี้ก็เป็นพระนครนะครับ เขายุบครับเขาเลยขึ้นใหม่นะครับ วันนี้ก็มานั่งดูมุมบอนสีหลังบ้านนะครับ วัวแดงแดงวัวนะครับไม่รู้จะ บอกตัวไหนขึ้นก่อนนะครับ บางคนก็วัวแดงบางคนก็แดงวัวนะครับ ต้นนี้ก็เป็นไม้ที่ผม ตอนเป็นเด็กก็ ไม่ได้สนใจต้นไม้ครับ ก็เห็นอยู่แล้วครับสายนี้นะครับกับสาวน้อยป่าแป้งแล้วก็เจ้ากรุงเดนมาร์กพวกนี้ครับก็จะเห็นนะครับ3ตัวนะครับคือเป็นบอนบ้านๆที่เลี้ยงง่ายสุดนะครับไม่ต้องไปผสมดินให้มันเยอะแยะนะครับสตรอเบอรี่ครับ คล้ายๆขุนทองนะครับ ขุมทองคล้ายๆนะครับสตรอเบอรี่ อีเหนาครับ ยุบมาก็เปลี่ยนดินก็ขึ้นใหม่เลยครับอีเหนาจะขึ้นง่ายครับ กวนอิมครับ ตอนนี้บอนสีนะครับก็ ราคาก็ลดลงมากนะครับก็สามารถจับต้องได้ครับบอนสีนะครับ ผมเห็นเขาขายในเฟซเขาไม่รู้จะหลอกหรืออะไรหรือเปล่าครับบางต้นนะครับต้นแม่เป็นหมื่นเป็นแสนนะครับขายลูก100 กว่าบาทตรงนี้ครับ ไม่รู้จะเป็นจริงตามสายพันธุ์หรือเปล่านะครับก็ไม่กล้าซื้อเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็ เลี้ยงฮกหลงนะครับดีแล้วครับไม้สวยๆบ้านๆครับเลี้ยงง่ายครับเห็นไหมครับฮกหลงครับสวยๆตอนนี้ผมเลี้ยงแดดร้อยฝนร้อยนะครับเห็นไหมครับ ในสวนในป่ากล้วยนะครับเห็นไหมครับ ก็มีอยู่กลุ่มหนึ่งครับเล็กๆน้อยๆเราไม่ต้องเลี้ยงมากนะครับ เลี้ยงมากก็ดูแลไม่ทั่วถึงครับก็เลี้ยงพอให้สวยงามเลี้ยงพอที่ตัวที่เราชอบไม่ต้องเสียเงินเยอะก็เลี้ยงแบบบ้านๆก็ดีครับดินก็ไม่ต้องอะไรมากนะครับ เดี๋ยวเสี่ยงครับกับการลงทุนนะครับช่วงนี้ครับคือต้นไม้มีแต่ลงกับลงนะครับแต่ว่าโอกาสดีคือเราสามารถซื้อต้นที่เราอยากได้นะครับเมื่อก่อนจับต้องไม่ได้แต่ตอนนี้น่าจะจับต้องได้นะครับ ผมก็ไม่เลี้ยงอะไรมากครับคือเลี้ยงพอให้ดูสบายใจเองนะครับ ไม่ต้องหาต้นที่มันเลิศเลอครับ ต้นเทพต้นอะไรครับก็ฮกหลง สวยงามที่สุดแล้วครับ สำหรับผมนะครับ ต้นนี้ก็ ตอนนั้นซื้อมาตอน500 บาทนะครับ แล้วขึ้นมาหลายพันนะครับตอนนี้ก็ลงมา100 กว่าบาทเหมือนกันนะครับ บอนสี เมื่อก่อนหากันเยอะนะครับต้นนี้ครับต้นพระเอกนางเอกนะครับ ตอนนี้ราคาก็ ลงมากครับหลักร้อยนะครับไม่ต้องห่วงครับ เมื่อก่อนขึ้นเป็น 2-3 พัน 4,000 5,000นะครับตอนนี้เหลือหลักร้อยครับ200ก็มีขายนะครับตอนนี้150ก็ยังมีขายนะครับ ชายชนครับ ชายชนอับสรสวรรค์พวกนี้ครับจะเหมือนกันนะครับ บอนบ้านๆผมครับก็มีเสน่ห์อยู่นะครับ มีเสน่ห์นะครับก็เลี้ยงไว้เล่นๆหน่อยครับเสน่ห์ครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับก็รอให้เขาเป็นกอก่อนนะครับพวกนี้คือเขาจะโตไวแต่กอไวนะครับบ้านเราครับแล้วก็ใบเขาจะอยู่ที่แสงอีกนะครับ เห็นครับต้นนี้ไม่มีสีชมพูครับฝั่งนี้มีสีชมพูเข้มนะครับอีกอันนึงมีสีชมพูอีกอย่างครับคือพวกนี้ขึ้นอยู่กับแสงนะครับ ความสวยขึ้นอยู่กับแสงนะครับบอกไว้ก่อนนะครับการเลี้ยงแดดร้อยหรือเลี้ยงในร่มครับ บอนสีจะไม่เหมือนกันนะครับ เห็นครับต้นเดียวกันใบจะไม่เหมือนกันนะครับ บางทีใบอยู่กับใบอ่อนใบแก่ครับใบหนึ่งใบสองด้วยนะครับ นะครับ บอนสีของผมครับที่ยุบและผมมาปลูกใหม่นะครับไอ้ที่ยังไม่ขึ้นก็ยังไม่ขึ้นครับเดี๋ยวลองดูนะครับถ้าเขาขึ้นแล้วเขาจะยุบอีกหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูอีกทีครับคือตอนนี้ไอ้ที่ขึ้นก็ กำลังสวยฮกหลงครับก็ รอนางไหมพระนครพวกนี้ขึ้นนะครับไอ้ที่หายไปนี่คือส่วนมากเป็นนางไหมพระนครขุมทองพวกนี้ครับ ดารานพรัตน์พวกนี้ครับไอ้ตัว เทพๆของผมตอนนี้ก็ยุบไปหมดเลยครับไม่รู้เขาจะเน่าอะไรหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเปลี่ยนดินนะครับ ใช้ดินธรรมดา 50% นอกนั้นก็ใช้กาบมะพร้าวขุยมะพร้าวพวกนี้ครับ ก็จะใช้ใบก้ามปูนิดหน่อยครับเมื่อก่อนผมใช้ ใบก้ามปู100ครับ 100% เลยนะครับคือซื้อมาใบก้ามปูก็ปลูกเลยนะครับ แล้ว ถือว่าเขายุบนะครับ ก็เลยไม่ work นะครับ ก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนสูตรใหม่ครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนสูตรใหม่ ได้โอกาสตอนที่เขายุบหัวยุบนะครับ ผมเลยยกหัวเขามาปลูกใหม่นะครับ ตอนนี้ บางตัวก็เริ่มขึ้นแล้วครับ ก็ถือว่าสวยครับ ตอนนี้ก็ ถือว่าเป็นจุดจุดหนึ่งครับ ที่ผมจับได้ว่าเขาชอบดินแบบไหนครับ ก็จะลองดูนะครับว่าเขาสวยไหมครับเขาจะแตกหน่อแตกใบเก่งครับ ตอนนี้ครับ ครับ แล้ววันหลังผมจะมาอัปเกรดให้ดูนะครับว่าการใช้ดินพวกนี้ครับ บ้านเราครับไม่ต้องใช้ดินสูตรเทพสูตรอะไรพวกนี้ครับ จะใช้กับบอนสีบ้านเรามันได้ไหมครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดลิงก์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ